โอเคนะคะ ตรงนี้เราก็หาที่ขึ้นได้แล้วนะคะ เราหาที่ขึ้นได้แล้ว เราจะไปขึ้นตรงนี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะขึ้น ทุลักทุเลขนาดไหน แต่ตรงนี้ก็มีรอยคนเดินขึ้นเดินลงนะ เมื่อก่อนเราก็เคยขึ้นตรงนี้จำได้อยู่ แต่อาจจะลำบากนิดนึง ก็ต้องระวัง เราก็ต้องระวังนะ ตรงเนี้ย ตอนขึ้นกับตอนลง เพราะว่า มันไม่ลื่นหรอกถนน เอ้ย เพราะว่า ฝนมันไม่ตก โอเค เราขึ้นได้มาครึ่งทางแล้วนะ นี่ค่ะ เห็นไหม เราขึ้นได้มาครึ่งทางแล้ว ขึ้นจากตรงนี้ ก็ หัวเข่า อะไรก็ รู้สึกว่ามันก็ตึงๆหน่อย เพราะเรา หัวเข่า คนมีอายุ เห็นไหม เราได้ขึ้นมาตรงนี้แหละ ขึ้นมาแล้ว เราก็ จับนิดจับหน่อยต้องระวัง นี่ เราขึ้นมาได้และบนนี้ เห็นไหมเอ่ย ให้เห็นนี่ ยืนต้นตาย เห็นไหม นี่ ข้างล่าง เราขึ้นมาได้แล้ว ข้างล่างที่เราเดินเมื่อกี้ นี่เราก็ ไปทางไหนต่อ เราตรงไปดีกว่าเนาะ เห็นมันเตียนเตียนดี น่าจะขึ้นได้ง่ายกว่า นี่ เราก็จะตรงตรงนี้ ตรงนี้มันขึ้นง่าย นี่ เราขึ้นมาได้อีกครึ่งหนึ่งแล้วเห็นไหม อันนี้บนเขา วันนี้เรามาเที่ยวเขา เมื่อวานเราเที่ยวทะเลกัน นี่บนเขา อันนี้บนเขาจริงๆนะคะ มาดู นี่ บรรยากาศบนเขานะคะวันนี้ นี่เราขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ เราขึ้นมาจากตรงนี้ นี่ยอดสนยอดสน ข้างบนนี้ไม่มีเห็ดหรอกค่ะ เพราะว่ามันแห้ง อันนี้เราขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูอากาศข้างบนนี้ มาดูว่า ข้างบนนี้เขาแห้งขนาดไหน เห็นไหมเอ่ยเนี่ย อันนี้เราขึ้นมาอยู่บนเขาแล้วนะคะ เหนื่อยค่ะ เนี่ยเราก็หันหลังให้แดด ให้ตะวันนะคะ เราหันหลังให้ตะวัน พอเดินตรงไปอีกนิดนะคะ เนี่ย มันไม่มีเห็ดให้เก็บหรอกค่ะแต่เดินสำรวจนะคะเนี่ย ขึ้นมาสำรวจบนเขา วันนี้เป็นวันสำรวจเขานะคะดูกันนะคะที่นี่ก็มีเขานะคะ เนี่ย ป่าสนเล็กๆต้นเล็กๆค่ะต้นไม่ใหญ่มากบนเขาเพราะว่า เขาร้อน เห็นไหม แห้ง แห้งมาก แห้งมาก แห้งมากค่ะ ถ้าไฟติดนะจะลุกเร็วมากเนี่ย เขาแห้งมาก เราก็ เดินมาทางนี้ เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ เราก็ขึ้นมาสุดแล้วนะคะเนี่ย เราขึ้นมาสุดแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยข้างบนนี้ต้นสนไม่ใหญ่ค่ะต้นสนเล็กๆนะคะ ไม่มีใครปลูกนะคะเขาขึ้นเองค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เห็นไหมต้นเล็กๆเล็กๆต้นเขาก็ไม่สูงมากข้างบนนี้ เพราะเขาอยู่บนเขา เขาขึ้นเองแล้วก็ มันแห้ง มันแห้งนะคะเนี่ย เสียงเดินเรายังดังเลย นี่มันก็จะย้อนแสงนะคะ เห็นไหมแห้งเขาจะตาย เนี่ย แห้งมาก แห้งอย่างนี้ นี่ให้ดูเรามาจากตรงนี้นะคะเราขึ้นมาจากตรงนี้นะคะขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นี่คือบนเขานี้ค่ะลูกนี้ จริงๆเราขึ้นมากะจะให้เห็นข้างล่างนะคะแต่มันไม่เห็นนะคะมันให้เห็นแต่ข้างบนอย่างนี้ ให้เห็นบนเขาตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึง มีรอยทางกวางเดินนะคะเนี่ยกวางก็จะเดินอยู่ตรงนี้ เราให้เห็นชัดๆเลย นี่เราขึ้นมาสุดแล้วนะคะ อันนี้ของสุดที่สุดแล้วนะคะ ขึ้นมาสุดแล้วนะคะ อันนี้คือบนเขาแล้วค่ะ ยอดเขาแล้วนะคะ อันนี้สุดของสุดแล้วนะคะ ดูเอานะคะ เราได้เห็นป่าสนข้างนอกนะคะ อันนี้สุดแล้วนะคะ สุดแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะลงตรงนี้ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเราจะลงนี่ได้ เห็นไหมคะ อันนี้เราอยู่บนเขาแล้วนะคะ เขาจริงๆค่ะ มีแต่ป่าสนทั้งนั้นเลยนะคะ ป่าสนทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ป่าสนทั้งนั้นเลยค่ะ ทางนู้นค่ะ เราก็ให้เห็นได้แค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหม เห็นไหมน่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย อันนี้บนเขาค่ะ บนเขา เขาค่ะ แห้งแล้งค่ะ ไม่มีฝน ไม่มีฝนนะคะ แห้งแล้งมาก ต้นไม้ก็โตไม่เยอะ ต้นไม้โตไม่มากค่ะ เพราะว่าเขาร้อน เดี๋ยวเราจะหาทางลงตรงไปข้างหน้านี่ ตรงนี้นะคะ ว่ามันจะลงได้ไหมเอ่ย เพราะเราก็ไม่ได้ขึ้นทางนี้ด้วยนะคะ แต่เราจะหาทางลงค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ